วันนี้วันอาทิตย์ที่ สอง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดโมงสิบสอง นาที ขึ้นมาดูมุมด้านบน บนแท้งน้ำนะ มาดูรอบๆบริเวณวัดโคกทอง หลวงพ่อเชย เดี๋ยวแพลนไปดูประตูน้ำโน่น ประตูน้ำหน้าวัด ก็ยังเปิดอยู่ เปิดน้ำก็ยังไหลเข้าอยู่นะ มันมองไกลๆ บริเวณนั้นจะเป็นบริเวณโซนหน้าวัด มีคลองอยู่หน้าวัด เส้นทางถนนที่เห็นนะจะไปเส้นที่ไปผักไห่ ประมาณเจ็ดกิโลถึงผักไห่ บริเวณรอบวัดก็จะท่วมกันหมดแล้ว ผมใช้มือ ภาพสั่นขออภัย ใช้มือจับ จะดูโดยบริเวณรอบๆ นะพื้นด้านบน ที่ติดกับกำแพงโรงเรียนยังไม่ยังไม่ถึงยังท่วมไม่ถึงนะ เพราะโซนนั้นเป็นที่ดอน แล้วก็ ตรงโรงเรียนวัดโคกทองก็ <coughs> ยังท่วมไม่ถึง ขออภัยครับ ด้านทุ่งกว้างๆนะ นั่นนะฮะ เป็นเขตติดต่อกับบางบาน ถ้าประตูทั้งห้าบานเปิดไม่หมด แล้วคลองเล็ก เหมือนกับท่อเล็กท่อน้อย ยังเปิดลินลินอยู่อย่างนี้ก็ยังพอ ช่วยบรรเทาไปได้บ้าง แต่ถ้าเปิดหมด ก็ไม่รอดแน่นอนนะ ในบริเวณพื้น ในวัด โดยรอบนะ ถนนสูง จากปีห้าสี่ประมาณ เมตรห้าสิบ ก็เลยไม่ท่วมรอด ก็ยังมีที่พักพิงอาศัยของชาวบ้าน เนี่ยเต็นท์หน้าวัด ดูพื้นด้านล่าง ปีที่แล้วท่วมหมด พื้นเมรุ ศาลาปีแล้วก็ท่วมครับ โบสถ์ก็ท่วมพื้นล่าง แล้วดูด้านล่าง ถ้าปีห้าสี่ยังไม่เห็นหัวบัว ถ้าปีหกสี่ยังไม่ถึงปีห้าสี่ห่างกันอยู่ประมาณสามสิบเซน โดยประมาณนะครับ เสาศาลา การประเรียน ศาลาตัด หน้าศาลาการประเรียนก็ยังบูรณะไม่เสร็จ ของเก่าจะเป็นแบบนี้ครับ ของใหม่เราได้ เปลี่ยนใหม่ ไปดูเสาโบสถ์ ดูพื้นวิหาร ก็ไปดู พื้นที่ยังท่วมไม่หมด ข้างกำแพงโรงเรียนนี่ฮะโรงเรียนวัดโคกทอง ที่หลวงพ่อเชิญท่านสร้างไว้ ยี่สิบห้าล้าน ถ้าสร้างณ สมัยนี้ คงเลยยี่สิบห้าล้านแน่ ผมถ่ายคร่าวๆ ประมาณนี้ก่อน สวัสดีครับ